ยังสวยแซบได้อีก ปิ่นเก็จมณี ในลุคผมสั้นที่ใครเห็นก็ต้องชมว่าน่ารักและดูเด็กลง เพราะเธอนั้นได้นำผมไปบริจาคทำวิกผมให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใจบุญเลยทีเดียว ล่าสุดปิ่นเก็จมณีได้ออกมาโพสต์ภาพปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ในลุคผมสั้นเดรสสีดำสายเดี่ยว ดูแล้วสวยแซ่บมาก หลังจากที่ปิ่นได้โพสต์ออกไปนั้นเหล่าบรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ เช่นธัญญาได้บอกว่า สวยเท่จังคุณแม่ นัทมีเรียก็บอกอีกเช่นกันว่า น่ารัก รวมทั้งพิตต้าได้บอกว่าผมสั้นสวยมากค่ะพี่ ต้องบอกเลยว่าลุคนี้สวยแซ่บเกินต้านจริงๆ